ตามองดีๆนะครับ หนึ่ง ตามองโน้ตครับ ตามองโน
โอเค้ได้
ต
โอเค มองน้องเสร็จละ
นิ้ว
นิ้วงอใช่ไหม โอเค นิ้วงอเสร็จละ
ครับ
เอะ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 
พร้อมนะหนึ่ง
สอง
สองพร้อมไป
พร้อมไป โดเรมีเรโดเรมีเรโดเรมีเรโด
and
โด
โด อีกข้าง โดที
โด ที
ลา
ลา
ท
ที ที
ต่อไป
โดที
โดที
ลา
ลา ที
โดที
ที มั่นใจ ลา
ลา ทีโด
and
โดเก้า